ย้อนกลับไปเมื่อ 13 ปีก่อน วันที่ 7 มิถุนายน ค.ศ. 2007 มีเรื่องราวเขย่าวขวัญปรากฏขึ้นเรื่องหนึ่ง เหตุการณ์นั้นมันถูกเรียกว่า Body of a Pig Body of a Pig เป็นชื่อคลิปวิดีโอที่มีผู้เผยแพร่ออกมา เป็นภาพเหตุการณ์ที่มีชายสองคนกำลังสำรวจอาคารร้างแห่งหนึ่งในประเทศอังกฤษ ลักษณะเหมือนรายการลองของ พิสูจน์เรื่องลี้ลับ หรือล่าผี พวกเขามีเครื่องมืออัดเสียงที่เรียกว่า EVP หรือ Electronic Voice Phenomenal ที่สามารถอัดคลื่นเสียงที่ปกติมนุษย์ไม่สามารถได้ยินได้ ในขณะที่พวกเขาเดินไปที่ห้องหนึ่งที่มีประตูสีแดงปิดอยู่ ก็ได้ยินเสียงเหมือนคนพูดว่า I have a body of a pig ฉันมีร่างเป็นหมู แล้วก็ได้ยินเสียงร้องของหมูที่ดังสนั่น แต่เมื่อเปิดห้องเข้าไปดูกลับไม่พบร่างของหมูแม้แต่ตัวเดียว แล้วพวกเขาก็ได้ถ่ายรูปภายในห้องนั้นไว้ ต่อมาพวกเขาเอาภาพที่ถ่ายไว้มาดูอีกครั้ง แล้วก็ต้องตกตะลึงกับภาพที่เห็น ภายในห้องที่คิดว่าว่างเปล่านั้น กลับพบว่ามีเงาดำของสิ่งมีชีวิตร่างหนึ่งอยู่ในห้องนั้น รูปร่างของมันคล้ายกับคนและหมูรวมกัน กำลังนอนหมอบคุดคู้อยู่ แล้วเรื่องราวของมันก็เงียบหายไปตามกาลเวลา จนกระทั่งในวันที่ 27 สิงหาคม ค.ศ. 2018 เทรเวอร์ เฮนเดอร์สันได้โพสต์ภาพลงบนอินสตาแกรมอีกครั้ง พร้อมคำบรรยายว่า ฉันมีร่างกายเป็นหมู ภาพนี้ทำให้ผู้คนบนโลกอินเทอร์เน็ตหวนคิดถึงเรื่องราวของ Body of the Pig อีกครั้ง ไม่มีใครทราบว่ามันกลับมาปรากฏตัวอีกครั้งที่สถานที่ใด แต่คราวนี้มันทำให้เราได้เห็นรูปร่างของมันได้ชัดเจนขึ้นอีกเล็กน้อย มันเป็นสัตว์ประหลาดที่มีส่วนผสมระหว่างคนและหมู ที่มีความน่ากลัวและสยดสยอง มันมีสีผิวเหมือนกับหมูทั่วไป แต่อาจจะซีดๆเล็กน้อย เนื้อตัวเหมือนจะสกปรก เปื้อนดินโคลน หัวของมันเป็นหัวของหมูที่มีดวงตาสองดวง แต่อยู่ผิดรูปผิดร่างบิดเบี้ยวออกจากกัน ร่างกายของมันเป็นเหมือนร่างกายมนุษย์ที่ผอมแห้ง กำลังโผล่ออกมาจากความมืด เนื่องจากภาพที่ปรากฏทั้งสองภาพไม่ค่อยชัดเจน และค่อนข้างมืด จึงมีผู้ที่พยายามถอดแบบโกสท์พิกออกมาค่อนข้างหลากหลาย เราไม่เห็นส่วนมือส่วนเท้าและลำตัวของมัน บางคนจึงถอดแบบออกมาให้เป็นสิ่งมีชีวิตที่ไร้แขนขาและสามารถลอยได้ บางคนก็ถอดแบบออกมาให้มีลำตัวเพียงครึ่งเดียว ส่วนมือเป็นมือของมนุษย์ เรื่องราวของมันถูกเล่าขานไปต่างๆนานา บางคนกล่าวว่ามันสามารถทำให้คนกลายเป็นหมูเหมือนมันได้ แต่ยังไม่มีการยืนยันหรือรับรองว่าเป็นเรื่องจริงหรือไม่ หากพูดถึงเรื่องราวที่คนกลายเป็นหมู ก็ยังมีเรื่องราวที่น่าสนใจอีกเรื่องหนึ่ง เป็นเรื่องราวในแอนิเมชันของสตูดิโอจีบิประเทศญี่ปุ่น เรื่อง Spirited Away หรือชื่อไทยว่ามิติวิญญาณมหัศจรรย์ ซึ่งเป็นเรื่องราวของจิฮิโร่เด็กหญิงวัย10 ขวบ ที่กำลังย้ายมาบ้านใหม่กับพ่อแม่ แต่กลับหลงเข้าไปในอีกมิติหนึ่งโดยบังเอิญ พ่อแม่ของเธอไปกินอาหารในร้านแห่งหนึ่งโดยไม่ได้รับอนุญาต จากนั้นร่างกายของพวกเขาก็ค่อยๆกลายเป็นหมู แล้วสติและความทรงจำของความเป็นมนุษย์ก็ค่อยๆเลือนหายไป จิฮิโร่จึงต้องหาวิธีช่วยพ่อแม่ของเธอ เธอได้ผจญภัยอยู่ในโลกลี้ลับนั้น แล้วเจอเข้ากับภูตผีปีศาจต่างๆ รวมถึงผีไร้หน้าคาโอนาชิที่โด่งดังอีกด้วย และนี่ก็คือเรื่องราวความเป็นมาของ Ghost Pig ที่เรานำมาฝากทุกคนนะคะ ก่อนจบคลิป ขอฝากให้ทุกคนช่วยกดถูกใจ Facebook เพจ Art and Play วาดเล่นเป็นเรื่องหน่อยนะคะ เดี๋ยวเราจะนำภาพวาดต่างๆที่เห็นในคลิป ลงไปโพสต์ไว้ที่เพจค่ะ ใครอยากได้ภาพสวยๆ ก็กดถูกใจเพจไว้รอได้เลย แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบาย